กลับเข้ามาสู่เบรกที่2นะครับของ popพยากรณ์ครับ
เย้
<laughs>
วราลิศขี้โกงครับ
ขอโทษนะช่วยซูมฮะ
ก็คือ วราลิศขี้โกงครับก็คือ ใครทายผิดเนี่ยเราก็ตกลงกันว่าจะมาแปะพลาสเตอร์กัน
ครับเป็นบทลงโทษ
ใช่ก็คือแต่ว่าจะแปะกันให้เห็นเห็นแต่ว่าวราลิศมันแปะก่อน
ครับ แหมใครใช้คุณมาเล่นหัวผม
อันนี้ผิดชาร์ตอะไร
ฮะ
อันนี้ผิดชาร์ตอะไร
อันนี้เอาชาร์จ Fat ก่อนแล้วกันชาร์จของตัวเองต้องเขียนไว้ด้วยฮะเขียนไว้ด้วยเขียน
ชาร์ต Fat
Fat ให้ผมหน่อยเขียน
ชาร์ต Fat ชาร์ต Fat
Fat Fat Fat
Fat ใช่ไหมอันนี้ชาร์ต Fat
อีกอันหนึ่งก็ชาร์จอะไรอ่ะ
อีกอันหนึ่งคือ ชาร์ต
ชาร์จซีดสิไว้เป่าเบเบ้อะ
ซีดไหนบอกว่ามีกราฟิกขึ้นนะเนี่ยฮะกราฟิกขึ้นนี่ข้างนี้เลยนะ
เขาโชว์ เฮ้ยเดี๋ยวติดแว่นแพง
เฮ้ยจริงอ่ะโดนขนมาโดนขนมา
ไม่เป็นไรฮะ
โอเคอันนี้ชาร์ตอะไร
ซีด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 
ชาร์ตซีดนะ ชาร์ตซีด สมน้ำหน้า
<laughs> ตาคุณบ้างมา ตรงไหนก็ได้ใช่ไหม
มีกราฟิกขึ้นไหมกราฟิกขึ้นไหม
ผมขอเขียนก่อนแล้วกันนะฮะอันนี้เป็นชาร์ต
เขียนง่ายปะ
คุณทายถูก Fat ใช่ไหมคุณก็ซีดใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมผิดตรงซีด
ซีด ซีดโอเค
กับ
ซีดนะฮะ มา
เอ๊ะผมผิดอีกอันหนึ่งคืออะไรอ่ะ จำไม่ได้นะเฮ้ยเจ็บนะเว้ยเดี๋ยวก่อน
เอา มันเป็นบทลงโทษ
Fat ผมผิดป่ะ Fat ผมถูกนี่
Fat คุณถูกครับคุณต้องทายคุณต้องปิดเป็น
เป็นฮอต
hot ครับ hot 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 hot
ผมผิด เอาไป
เอาแบบ ไม่ได้เป็นสิวนะฮะ นี่เป็นการทำโทษของรายการ popพยากรณ์
เฮ้ยทำไมตรงนี้วะ เฮ้ยมันมีเหนียวเหนียวนะเฮ้ย เรามีหนวดนะเว้ยนาย
เฮ้ยเราเล่นอะไร เราเล่นอะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กจังเลย อ่ะ
เข้าเรื่องนายของนาย
จำไว้
ของนายของนาย
ว่า ห้ามทำนายผิดอ้าวปากกาพังเลยวะเนี่ยห้ามพยากรณ์ผิด อีกต่อไป
เขาบอกให้ติดถึงอาทิตย์หน้าเลยเห็น
ฮะ ไม่ได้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 อ๋อที่หน้าผมไม่อยู่
เขาขึ้นป้ายมาเขาบอกว่าติดถึงอาทิตย์หน้า เออว่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เดี๋ยวค่อยบอกแล้วกันว่าผมไปไหนนะฮะ อ่ะเบรกนี้เราจะมาทำนายกันนะครับว่าชาร์ต สัปดาห์นี้ที่เพิ่งรายงานไปเมื่อวันอาทิตย์เนี่ยสัปดาห์ต่อไปอาทิตย์ต่อไป
ดูจาก SMS แล้ว
ใครจะขึ้นมาถึงอันดับที่หนึ่ง
ดูจาก SMS แล้วใช่ไหมโปรดิวเซอร์อะไรมาครับเขาบอกมาว่าชาร์ตไหนก่อนครับ
ครับ ครับ Fat มา
Fat Fat ก่อน Fat ก่อนมาลุย Fat กัน
Fat มา
ลุย Fat กัน
Fat top 5 ก็มี ขอชาร์ตขึ้นด้วยครับกราฟิกครับ top 5 ของ Fat ครับ
อ๋อกลับเป็นชาร์ต top five เหรอ
หรือ top 10 เลย
ไม่ต้อง
นะ top 5 ของชาร์ตนะฮะอ่ะคุณเอาเพลงอะไร
top five เหรอ top five ยังไม่ปิ๊งอ่ะ
ไม่ปิ๊งเหรอ
ผมขอลงมาข้างล่างหน่อยไม่ต้องเลยนะไม่ต้องกราฟิกอ่ะผมเชียร์
จำได้
Fucking Hero
อันดับที่10
อันดับที่10
จะโดนไปถึง1เลยเหรอฮะ
ผมเชียร์ Fucking Hero
Morning Moon
ใช่
เพลงนี้
คือฟังเพลงแล้วเนื้อหา
ครับ
จ้าบ โอเคคมคายในทางเนื้อหาเนี่ยคมคายแล้วประกอบกับ เท่าที่ดูสถิติของ Fucking Hero
ครับ
กับแฟตเองเนี่ยก็ค่อนข้างดี
ค่อนข้างดีฮะ
แล้วก็ ตัวเพลงที่เอาพี่โป้มาใช่ไหมโป้ใช่ไหมมา
ครับ
featuring ก็ลงตัว
ใช่ครับ ครับ
ดูเข้ากัน
ครับ
แล้วเป็นเพลงเกี่ยวกับคนเหงา ซึ่งเป็นเพลง ถ้าเขียนเหลี่ยมดีๆยังไงก็โดนครับ
ขอบอกเกรดนิดนึงเพลงนี้เป็นเพลงประกอบ Sad Festival นะฮะ Sad Festival นี่เป็นเทศกาลคนโสดหรือคนเศร้านี่แหละของ
มันคืออะไร
God Fucking Hero เขาอาจจะรวมตัวกันเพื่อนจัดขึ้นมา จะจัดที่แดนเนรมิตเก่า ตรงพหลโยธิน
เมื่อไหร่
วันที่ไม่แน่นอนไม่แน่ใจเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาบอกอีกทีหนึ่ง
ผมไปไม่ได้นะคุณไปดิคุณหมองานนี้
ครับ <laughs> ผมบอกทุกงานที่โสดนะฮะ และเพลงนี้ตอนนี้ปัจจุบันเขามีการชวนให้แฟนเพลงนี่มาทำ MV อยู่ด้วยนะฮะประกวดกัน
อ๋อ
ยังไงเข้าไปดูได้ที่เพจของ Fucking Hero หรือว่า Sad Festival ใน
หรือมันก็
Facebook นะครับ นะเราเข้าไปดูเลย
นี่ช่วยน้องเลยนะเนี่ยช่วยน้อง
ช่วยโปรโมทให้หน่อยเพลงเขาทำเพลงดีอ่ะคุณชาวเดาว่า Fucking Hero
Morning Moon ครับ
ผมเดาว่า Animation ของ Stamp
ด้วยเหตุว่า
สัปดาห์ล่าสุดนี่ Animation อยู่ 4 ขึ้น 1 แน่นอนเพลงนี้มา คือ Stamp เนี่ยมีเครดิตที่ค่อนข้างดีกับ Fat นะแต่ขึ้นถึง 1 อาจจะน้อยหน่อย
มันเครดิตดีทั้งคู่
ความคิด เนี่ยล่าสุดนะฮะขึ้นถึง 1 แต่ก็ทิ้งมานานแล้วแต่เพลงนี้ผมว่าสัดส่วนมันโอเค
ความคิด ความคิดครับ
โดยองค์ประกอบแล้วโอเคเป็นอะไรที่มันแปลกใหม่
ไม่คุณเลื
ถือว่าเป็นงานที่แปลกของสแตมเพลงหนึ่ง
อกอันเนี้ยผมโอเคนะคือหมายว่าการที่เราเลือกสองฝั่งเนี้ยเหมือนมันมีคนเขียนเพลงทั้งคู่นะ
ครับ ครับ
คือ Fucking Hero ก็เป็นคนที่มีลีลาด้านการเขียนเพลง
ฮะ
สแตมเองก็เขียนเพลงเขียนให้กับตัวเองเขียนให้คนอื่นด้วย
ครับ อืม
ใช่ไหม
แล้วไงฮะ แล้วไง
<laughs> ไม่ผมชอบคู่ท้าชิงที่เราเลือกกันมาคือค่อนข้างจะเป็น
<laughs>
ใกล้เคียงกันสูสีสูสี
เรามีข้อมูลประวัติของทั้งสแตมของ Fucking นะฮะขึ้นโชว์คุณก็อ่านดูไปด้วยก็ได้นี่ในกราฟิกในรายการนะฮะดูจอในรายการนะฮะแล้วก็ประกอบกับผมมีข้อมูลเด็ดเกี่ยวกับสแตม
นั่นคือ
เนื่องจากสแตมเป็นนักแต่งเพลงผมเคยถามเขาว่าเฮ้ยคุณชอบเพลงไหนมากที่สุด ที่คุณแต่งมา เขาบอกว่า
สแตมบอกว่า
เพลงที่ผมชอบมากๆเนี่ยเวลาแต่งเสร็จแล้วจะมีอาการปวดท้อง
เฮ้ย
ผมก็ไม่รู้ปวดท้องยังไงเขาบอกว่ามันปวดท้อง แบบแปลกๆผมถามว่าเฮ้ย
เข้าห้องน้ำ
ปวดประจำเดือนเปล่าบอกไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่เป็นผู้ชาย แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยพี่บอยโกก็เป็นเหมือนกันอาการแบบนี้เวลาแต่งเพลงแล้วรู้สึกว่าชอบงานที่แต่งมามากๆเนี่ยจะเป็นอาการปวดท้องสแตมแต่งเพลงแล้วเกิดอาการแบบนี้แค่2เพลงเท่านั้น
นั่นคือ
1ความคิด2แอนิเมชัน
มัวเปล่ามัวเปล่า
ไม่มั่วถามสแตมมาเรียบร้อยนะฮะความคิดขึ้นอันดับหนึ่งไปแล้วแล้วเพลงนี้นะฮะคุณคิดว่าจะเหลือเหรอใช่ไหมอาการเดียวกันปวดท้องเหมือนกันขึ้นถึง1แน่
คุณเอาอาการปวดท้องมาเป็นเงื่อนไขในการทำนายอะ
แน่นอน เราก็ต้องดูแลทั้งไม่ต้องดูทั้งแบบว่าข้อมูลทุกๆอย่างที่ใช้ในการพยากรณ์
หลังจากแต่งเพลงแล้วปวดท้อง
รวมทั้งเรื่องปวดท้องด้วยไม่รู้ว่าใครเสกอะไรลงท้องปัสแตมหรือเปล่านะ อ่ะ
เอาว่ากันไปซึ่งเอ๊ะคุณจะถามผมนี่
ก็สรุปว่าผม สแตมแอนิเมชันคุณ อะไรนะ Morning Moon Fucking Hero
ใช่
ในฐานะนักแต่งเพลง
ครับผม
จากเรื่องสแตมเมื่อสักครู่นี้ผมขอถามคุณหน่อยว่าเวลาที่คุณแต่งเพลงมาเนี่ยแล้วคุณชอบผลงานคุณมากๆเนี่ยคุณมีอาการแบบสแตมไหมแบบปวดท้องอะไรแบบเนี้ย
ครับผม ครับ ไม่มีครับ
แต่ว่าไม่มีเพลงที่ชอบเลยเวลาแต่งมา
ไม่มี เพลงที่ชอบนะมี <laughs> เพลงที่ชอบนะมีแต่ไม่ได้ปวดท้องคือหิวข้าวบ้างหรือไม่ก็ มึนบ้างเพราะดื่มน้ำผลไม้ไปก็
อ่าฮะ
เลยมึนๆหน่อยก็เลย
อ๋อดื่มน้ำผลไม้ในการแต่งเพลง
น้ำผลไม้ดื่มน้ำผลไม้ไปด้วยก็คือมันคอแห้งก็เขียนแล้วมันจะได้มีเรี่ยวมีแรงอะไรเงี้ยไม่ได้ค่อยมีอาการอะไรคุณฤทธิ์คือ
อืม อืมฮึ อืม ครับครับ
ก็แล้วส่วนใหญ่หลังๆผมจะ เขียนเพลงเป็นกลุ่มคือเขียนเพลงกัน
ครับ
4-5 คนนั่งเหมือนส้มตำข้าวเหนียวอะคนละหนุบสองหนุบ
อ๋อ คง ไม่สามารถปวดท้องกลุ่มได้
ไม่สามารถปลดล็อกกลุ่มได้คือพอมีเยอะแล้วมันก็จะแบบมันก็จะแชร์พลังกันไปก็ไม่ได้เนี่ยผมคาดว่าน่าจะเป็นเขาเรียกว่าอาการของการใช้พลังออกไปเยอะ
อ่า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  อืม
คือบางที สมัยที่ผมยังเขียนเพลงคนเดียวเงียบๆอะไรเงี้ยมันก็มีบ้างแต่ไม่ได้ถึงกับปวดท้องแต่แบบเหมือนโล่งอ่ะคือ
อืม ครับ อืม
บางทีก็เป็นโล่งเพราะส่งงานทันพอดีอะไรเงี้ยเพราะ
อืมฮึ
เส้นตายคือส่งงานช้าแล้วก็เลยต้องรีบส่งก็อาจจะเป็นอาการนั้น
อืมอืม โอเคเราข้ามมาที่ชาร์ตอีกหนึ่งชาร์ตนะฮะ <coughs> ชาร์ตอะไรอันดับสองครับ ฮอตนะฮะฮอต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 คุณชาวว่าอะไรมา
ฮอตนะครับฮอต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 ผมขอกราฟิกหน่อยครับดูตัว เอาของแถวบนหน่อยแล้วกันแถวบนของตาราง อันดับบนใกล้ๆ อันดับบนมี The Moose มีตูมตามมีเบิร์ดค็อกเทลนัท ผมว่าผมยังเชียร์เบิร์ดอยู่คุณฤทธิ์
ยังดักดานอยู่เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่า
ไม่
ยังฝังใจอยู่
คุณ ดู คือถึงเขาขึ้นมาจากอันดับเท่าไหร่อ่ะอันดับ5คือตอนนี้หายใจลดต้นคอแล้วนะก็คือตูมตามนี่หายใจลดคอตูมตามนี่คือพี่เบิร์ดจ่อหลังละจ่อหลังละ
อ่า อ่า อืม อืม พี่เบิร์ดอยู่ข้างหลังปูมตามโอ้โห
<laughs> อย่านะอย่านะ
ไม่อยากนึกภาพต่อไปเลยครับท่านผู้ชมครับ
อย่านะโดนฟ้องในวันหลัง
โทษพี่เบิร์ดแซวเล่น
ขอโทษครับพี่เบิร์ดขอโทษแทนมันด้วย ก็คือผมเชียร์พี่เบิร์ด
เอา ครับ
อยู่ดีเพราะว่าโดยตัวเพลงก็ คือตัวเพลงก็โอเค
ครับ
แล้วก็ตัวพี่เบิร์ดเองคือถ้าเป็นบอลนี่คือทีมใหญ่
อืม
เตะในบ้านเขาเอง
อืมอืม
เพราะนั้นผมก็ไม่น่ามีปัญหาในการขึ้นหนึ่งนะนี่ผมยืนยันเลยนี่ผมโคตรชัวร์เลยอันเนี้ยอาทิตย์นี้ผมโคตรชัวร์เลย
ฮอตใช่ไหมพี่เบิร์ดนะ
ผมโคตรชัวร์เลย
ผม
ผมแปะ2ปาสเตอร์เลยอาทิตย์หน้า
โอเค
ถ้าผิด
ผมไม่เหมือนคุณ พี่เบิร์ดอายุเยอะละ ผมเอาเด็กๆสดสดซิงซิง
พี่เบิร์ดอายุเยอะตรงไหนนี่เขาขึ้นกราฟิกเห็นไหมเนี่ยขึ้น
ฮะ ไม่อายุพี่เบิร์ดไม่ใช่อายุเพลง
ซิงเกิล คุณรู้ป่ะพี่เบิร์ดอายุเท่าไหร่ละ
50กว่า
เขาเกิด2501ก็หักลบไป
เท่าไหร่อ่ะ
53
53เห็นไหมทายถูก
อีก7 60แล้วนะ
อ่ะของผมบ้างขออันดับ6 ถึง 10ครับเพลงที่ผมเลือกอยู่ในอันดับล่างๆหน่อย
นึกถึงพี่ปูเลยนะพี่เบิร์ดมีสองขวัญป่ะเนี่ย
ครับ ผมเลือกโปเตโต้ จำอะไรไม่ได้
จำอะไรไม่ได้แล้วมาจัดรายการได้ไง
ฮะ
ทำไมเลือกโปเตโต้
อันนี้เลือกจากตัวเพลงอย่างหนึ่งคือเพลงเพราะ
ไม่ผมว่าไอ้เพลงเนื้อหาประเภทมีอาการอะไรเงี้ยจำอะไรไม่ได้ป่วยความจำเสื่อม
อืม อืม อืม
แทงข้างหลังกระตุกถึงหัวใจระยะความจำระยะสุดท้ายคือเพลงพวกลมเพลงโรงพยาบาลเนี่ยผมว่ามัน
ทำไมฮะ
บางทีมันอาจจะเฝือหรือเปล่า
ก็เดี๋ยววัดกันสัปดาห์หน้า
คือผมฟังเพลงเนี้ยผมก็จะนึกถึงไมค์อ่ะมันจะมีผู้ป่วยความจำเสื่อม
ก็ไม้ไม่ติดผมก็เลยเลือกโปเตโต้ไง
<laughs>
แล้วขอข้อมูลด้วยครับโปเตโต้นี่อยู่อันดับที่1ซิงเกิลที่แล้วเธอยัง
อือฮึ
ประทานโทษครับนานกว่าพี่เบิร์ดครับที่คุณทำนายไว้ อยู่หลายสัปดาห์ด้วยพี่เบิร์ดอะไรนะอยู่คนเดียวกับ Too Much Very Much อยู่แค่สัปดาห์เดียว แต่เธอยังนี่อยู่ 3-4 สัปดาห์เลยนะฮะ อยู่ติดต่อกันนะฮะดูข้อมูล
แต่ทูมัสนี่ทุกผับเลยนะทุกผับเลยนะ
ฮะ เราดูชาร์ตไม่ให้ดูผับ เราทำนายชาร์ตพยากรณ์ชาร์ตไม่ทำนายพยากรณ์ผับ
เอา เราทำนายว่ามัน ความดังมันเกี่ยวข้องกับชาร์ตมันมีความสัมพันธ์กัน
พี่เบิร์ดอาจจะเปิดเยอะตอนเต้นแต่เวลาผับปิดเนี่ยคุณคิดว่าเขาจะเล่นเพลงอะไร
แน่
มันต้องเพลงอกหักใช่ไหมฮะ
เฮ้ยผมไม่รู้ว่าคุณจะใช้เหตุผลนี้เลยนะ
เพลงอกหัก จำอะไรไม่ได้เลยว่าขอเบอร์ใครไปบ้างอะไรอย่างงี้นะ
คุณเคยเป็นป่ะคุณเคยเป็นป่ะ
อ่ะ ไม่เคยอยู่เฉยๆเดี๋ยวเขาก็มาให้เบอร์
โอ้โห
อ่ะข้ามอีกหนึ่งชาร์ตครับ คุณพี่เบิร์ดผมโปเตโต้จำอะไรไม่ได้นะฮะ
ครับผม
ชาร์ตสุดท้ายชาร์ตซีดนะฮะ
ชาร์ตซีดนะฮะ
คุณชาวเริ่มก่อนเลย
ชาร์ตซีดชาร์ตไม่ต้องมาก็ได้เพราะว่าผมได้เลือกไปแล้วคือจากชาร์ตซีดเนี่ยทำให้ผมรู้สึกทำนายยากในทางส่วนตัวและทางสถิติเพราะฉะนั้นผมเลยเลือกเด็กผมแล้วกัน
ครับ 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 สมอรู
ไม่ใช่สมอง
ไหนเห็นหนังเขากำลังมา
เลมอนซุปเลมอนซุปเลมอนซุป
อ๋อ
รักเชียร์ขาดใจ
เลมอนซุปจากค่ายสมอรูกูนาว
ใช่ใช่สมอนลูป
ทุกวันใช่ไหมฮะ
เพลงทุกวันครับคือผมมองว่า ถึงเวลาแล้วที่เลมอนซุปจะมา
ครับ
ค่อนข้างลงตัวค่อนข้างลงตัวเพลงนี้คือหลังจากค้นหามาหลายชุด
ครับ
ร้องก็ดีแล้วก็ในลักษณะของ
ครับ
MV คือ
ครับ
MV look character อะไรเนี่ยมีการปรับใหม่ค่อนข้างจะดูลงเขาเรียกใช้คำว่าลงตัวเลยแล้วกัน
ครับ โอเค โอเคนะฮะ
น่าจะมาได้
ส่วนผมนี่ Singular แล้วกันนะฮะ Some Other Day เพลงนี้มีเดปาเปเป้มา featuring ด้วยนะฮะ
featuring ตรงกีตาร์เนี่ยเหรอ
กีตาร์แน่นอนแล้วก็ผมเชื่อว่ากระแสเพลงเบาๆของวงนี้น่าจะยังอยู่ทำให้แฟนเพลงยังแบบว่าติดตามผลงานอยู่เรื่อยๆความแรงของวงนี้ถือว่าเป็นวงที่ใหม่ที่น่าติดตามนะ
ก็ไม่น่าจะผมว่ามันน่าจะแผ่วแล้วนะไม่น่าจะขึ้นไง
ก็เดี๋ยววัดกันอาทิตย์หน้า
แต่ผมงงเรื่อง featuring จริงๆนะคืออย่างนี้ผมแค่เคาะ snare ก้องก้องก็จะถือว่า featuring แล้วนี่
ครับ ก็สามารถ featuring ได้
เหรอ
ถูกต้อง
ทำไงก็ได้นิดเดียวก็ featuring ละ
ตบมือเฉยๆก็ได้
featuring ละ
featuring แล้วนั่นแหละนะฮะ
เดี๋ยวไปขอใครสักคนดีกว่า featuring
ก็สรุปซีดพี่ชาวเลมอนซุปทุกวันผม
ครับผม
ซิงคูล่ากับ Some Other Day featuring เดปาเปเป้นะฮะ
ครับผม
เอาเป็นว่าเวลาเบรกนี้หมดแล้วเดี๋ยวเราจะมาดู คำทำนายพยากรณ์ของไหว้ก่อนพี่ปูโลกเบี้ยว
พี่ปูโลกเบี้ยวครับ
ครับเบรกหน้า